ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาปั่นดินครับปั่นดินที่จะปลูกมะเขือครับ เราก็จะปั่นดินก่อนนะครับ ให้ดินมันร่วนนะครับ ให้ดินมันร่วน แล้วยังหลังจากที่เรา ก็ เอารถไถนะครับไถที่เสร็จแล้วดินก็ยังแข็งอยู่นะครับ เราก็จะมาทำการแปรรูปดินนะครับ ให้มีความร่วนซุยแล้วเราก็จะรดน้ำครับรดน้ำครับ ตรงนี้เราก็จะทำการปลูกมะเขือครับปลูกมะเขือซึ่งเป็นเนื้อที่กว้างนะครับ ตรงนี้ ไม่ทราบว่าเราจะปลูกได้เยอะขนาดไหนนะครับ มาชมกันนะครับทุกท่านครับ กับบรรยากาศสดใสนะครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าสองฟ้าโล่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวครับ บรรยากาศวันนี้ดีหน่อยนะครับ เมื่อวานก็จะมีลมมานะครับลมมาซึ่งก็ทำให้ มีความเย็นนะครับ ความเย็นก็ทำให้ทำงานได้สะดวกนะครับ วันนี้ ครับนี่ครับน้องก็ถ่ายเนื้อที่ครับเนื้อที่กว้างเลยที่จะทำการปลูกครับ ก็อาจจะปลูกหลายอย่างนะครับ แต่ที่ตรงนี้เราก็จะใส่มะเขือไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ มีตลาดรองรับอยู่นะครับ ก็จะปลูกเป็นจำนวนมากพอสมควรครับ บริเวณก็ดีนะครับ อากาศสดใสครับตรงช่วงนี้ ซึ่งถ้าเราปั่นดินตรงนี้เสร็จเราก็จะรดน้ำครับรดน้ำซึ่งก็ตอนนี้ก็ ทำให้ดินนั้นมีความที่จะมีความอ่อนตัวครับ ก็ตอนที่เราใช้รถไถเสร็จมันก็ไม่ดินก็ยังแข็งอยู่นะครับ เราก็จะปั่นด้วยเครื่องปั่นครับ ซึ่งก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ ใช้งานเองนะครับทำเองก็จะ ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไปครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ออกกำลังกายไปในตัวนะครับทุกท่านครับ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ นี่ครับเราก็จะใช้เครื่องตัวปั่นนะครับ ปั่นตรงไหนที่ดินแข็งๆเราก็จะ ทำให้เป็นดินร่วนซุยขึ้นมาครับ เพราะดินนี้ก็เหมาะแก่การปลูกนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เวลาที่เราปลูกเราก็จะใส่ปุ๋ยด้วยครับ อาจจะมีฝุ่นขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รดน้ำครับ ถ้าเรารดน้ำความชื้นก็จะมาครับนี่ครับ มันก็จะมีเป็นล็อกๆครับล็อกๆตรงนี้ หลังจากที่เราตัดหญ้านะครับ เมื่อก่อนหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ก็โล่งแล้วครับ ครับนี่ครับเราปั่นเสร็จได้พอประมาณเราก็จะมาทำการที่จะเอาน้ำครับน้ำเข้า เราก็จะปั่นน้ำครับ บ่อน้ำครับเป็นบ่อน้ำซึ่งก็ น้ำก็พอมีอยู่นะครับ พอมีที่อีกฝั่งหนึ่งก็มีอีกนะครับ ครับนี่ครับเราก็จะ ทำใช้เครื่องปั่นครับใช้เครื่องปั่นถึงกับไฟฟ้าก็ไม่ถึงนะครับ เราก็จะใช้ ในตัวปั่นครับ ล่อน้ำก่อนนะครับล่อน้ำก็จะเป็นการที่จะทำให้น้ำขึ้นไปรดน้ำรดดินก็จะ มีความชื้นครับมีความชื้น ก็ทำงานครับทำงานกันไปก็เป็น ปกตินะครับทำมาหากินครับทุกท่านครับ ครับเราเปิดน้ำนะครับเปิดน้ำสูบน้ำขึ้นไปครับ บ่อน้ำก็มีน้ำอยู่นะครับบ่อน้ำซึ่งก็ ตรงนี้น้ำก็จะไหลขึ้นไปข้างบนนะครับสุดลูกหูลูกตาฝั่งโน้นครับเราก็จะใช้ท่อครับใช้ท่อในการที่จะ ดึงน้ำออกไปนะครับอาจจะ ลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็ เพิ่งจะเริ่มทำนะครับเพิ่งจะเริ่มทำอะไรมันก็ยังไม่ลงตัวครับทุกท่านครับ สายยางเราก็จะให้มันไหลไปตามเป็นจุดๆนะครับเป็นจุดๆก็ ดินเราก็จะมีความชื้นขึ้นมานะครับเหมาะแก่การที่จะปลูกครับ ใช้เวลานะครับกว่าที่จะได้ปลูกก็ต้องเตรียมดินเตรียมน้ำครับ นี่ก็จะเป็นการปั่นครับนี่ครับเราก็จะปั่นขึ้นไปนะฝั่งนู้นครับ เครื่องเราก็มีนะครับเครื่องเราก็มีเป็นเครื่อง ปั่นครับ ครับนี่ครับบางช่วงเราก็ได้น้ำแล้วนะครับได้น้ำขึ้นไปทำให้ มีความชื้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะปลูกในวันหลังครับ น้ำเขาก็จะไหลไปทางตามที่เราต้องการครับ บรรยากาศดีๆในช่วงเย็นนะครับวันนี้ก็ทำงานครับ ไหลแล้วนะครับไหลแล้วนะครับ ไปฝั่งโน้นเลยนะครับกว่าที่จะถึงก็คงจะหลายวันนะครับกว่าที่จะ ได้ปลูกเสร็จนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับก็จะไหลมานะครับไหลมาที่ปลายทางครับ ก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่จะได้จำนวนมากๆครับ เราก็ทำเยอะอยู่นะครับไม่ใช่น้อยนะครับเพราะเนื้อที่ก็ ที่จริงก็ปลูกไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่ามันเนื้อที่กว้างครับหลายไร่เลยนะครับ แต่ถ้าปลูกได้มากๆก็ดีนะครับแต่ถ้าว่ากำลังเราพอครับ แล้วก็การเตรียมดินนะครับเตรียมดินที่จะปลูกมะเขือครับ ตอนนี้เราเตรียมดินอีกหน่อยเราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะครับซึ่งปุ๋ยเราก็ผสมไว้แล้วนะครับอยู่อีกสวนหนึ่งนะครับยังไม่ได้ขนมา ช่วงนี้เราก็จะทำการที่จะทำขุดหลุมครับขุดหลุมหน้านี้เป็นเหมาะแก่การปลูกนะครับแต่ถ้า ทิ้งไว้นานขนาดนี้เดี๋ยวผลผลิตอาจจะเป็นไปช่วงหน้าร้อนครับอาจจะทำให้การออกหน่วยก็จะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับช่วงนี้เราก็เลยต้องรีบปลูกนะครับ แต่ก็เนื้อที่กว้างครับเสียดายที่นะครับถ้าปลูกได้หมดก็คงจะดีนะครับเพราะว่า หลายไร่เลยนะครับตรงนี้ ปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือว่าน้ำครับเราต้องดูน้ำก่อนนะครับ ครับนี่ที่บ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็ซึ่งก็เป็นบ่อใหญ่พอสมควรครับ เราก็จะลงดูนะครับน้ำจะมีความลึกขนาดไหนครับ แต่ก็มีหลายบ่อนะครับข้างหลังก็จะมีอีกครับ นี่ครับเวลาที่เราลงไปน้องเขาก็ถ่ายนะครับ ก็ลึกนะครับลึกนะครับ มิดหัวเลยนะครับ ตรงนี้น้ำเยอะครับ ก็คิดว่าน้ำก็คงจะไม่หมดนะครับ ตรงนี้เพราะว่าน้ำก็มีบางทีเขาก็ออกของเขาเองครับ ตรงนี้น้ำ ครับนี่ครับบรรยากาศดีๆในช่วงเย็นนะครับ เย็นแล้วครับ ลงเล่นน้ำครับลงดูว่าน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ ลึกครับ มีความลึกพอสมควรนะครับ เหมาะแก่การที่จะ นำไปทำการเพาะปลูกครับ อากาศเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี ลงดูน้ำครับ น้ำเหมาะแก่การปลูกจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีแร่ธาตุอยู่นะครับ ไม่ใช่น้ำใสแต่เป็นน้ำฝนนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำฝนก็เหมาะแก่การปลูกครับทุกท่านครับ ครับกับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ในช่วงนี้เราก็ตามมาทำการที่จะ ดูน้ำครับรดน้ำ เพื่อที่จะทำการปลูกมะเขือครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกับการทำการปลูกไร่ปลูกสวนครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ